สวัสดีครับผม เมนูกับแกล้มอีกแล้วครับเพื่อนๆมื้อนี้ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วครับสูตรนี้ไปเฮ็ดตามผมได้เลยนะอ่าเป็นเมนูปาร์ตี้สั้นเลือดได้แหละนี่ปลากระพงสดๆนะผมจะเอามาบังแบบนี้แต่ว่าผมจะบ่เอาพุงบ่เอาท้องมันออกเลยนะครับผมจะใส่แบบนี้เลยอ่าเอาขิงด้วย อ่าเขาจะเอาไปหนึ่งนะครับไปครับผม ขออนุญาตหนึ่งผลงานเพลงแรกขอสกอนเดอร์บักโสทอมือนี่ <laughs> มันบ่เข้ากันอ่ามันต้องบักนี่ชวด หนึ่งผลงานเพลงแรกอีหลีมือนี่เป็นต้นหอมนะครับเพื่อนนะเอามาฝักเอาเอามาทุบแบบนี้ก็จะหั่นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับผมขึ้นช่ายนี่ เอามาหั่นทุบทุบทุบแล้วเอามาหั่นแบบนี้นะครับเพื่อนนะ สูตรนี้ล่องล่องมึงเลยอ่าเดี๋ยวสิติดใจที่นี้เขาก็จะเอากระเทียมนะครับจะมีเป็นกระเทียมใส่เป็นกระเทียมไทยนะ เอามาปั่นนะครับเครื่อง นี่ ขิง อ่าขิงแล้วก็พริกคั่นแฉลบนะครับแล้วก็ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีอ่า นี่เอาปลาเขาลงเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งปลาวันยี่สิบนาที ที่นี่เขาจะมาปรุงน้ำ น้ำราดนะครับซอสหอยนางรมสามช้อนซีอิ๊วขาวสามช้อนข้อใหญ่ชูตามชอบน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนพูนน้ำมันงาหนึ่งช้อนอ่าน้ำมันงานะครับแล้วก็บลานดีนี่ใส่ลงไปเลยประมาณหนึ่งเป๊ก แล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำนี่หนึ่งช้อนแล้วก็พริกไทยนะครับพริกไทยเนี่ยแล้วก็น้ำเปล่าห้าช้อน นี่สูตรนี้รับรองว่า อ่าติดใจแน่นอนนะ นี่ปลาเขาสุกแล้วครับประมาณยี่สิบนาทีครับเพื่อน ที่นี้เขาจะตั้งน้ำมันอ่าตั้งน้ำมันให้มันร้อนนะครับเขาจะเอาผัก ผักที่เขาเตรียมไว้เป็นชานะครับเพื่อนนะชาในน้ำมันแป๊บเดียวครับนี่แค่นี้พอแล้วครับ นี่พอแล้วครับผมจังหวะนี่เอาไปราดปลานะครับเอาไปราดโตปลานะเมนูหนึ่งซีอิ๊วนี่ผมเฮ็ดบ่อยแล้วแต่ว่าผมมักกินดีนะครับแซ่บ <laughs> เป็นกับแซ่บซะเลือดที่นี่เอาน้ำซอสที่เขาปรุงรสลงไปตั้งไฟให้มันเดือดขึ้นมาแบบนี้หยิบแก๊สเลยครับเพื่อน เอ้มันเดือดรอบเดียวแบบนี้เอามาลาดโตปลาเลยนะเพื่อนนะเอามาลาดแบบนี้เลยนี่แล้วก็ผักนี่ผมจะแบ่งไว้สองส่วนนะเอามาโปะข้างบนแล้วก็ตั้งน้ำมันพืชนะ ตั้งน้ำมันพืชให้มันห้อนจัดเลยนะครับแล้วเขาจะเอามาที่ราดลงไปในปลาแบบนี้ นี่ครับโอ้ยมันเจียดให้หอมนะครับ ไปครับผม ผลงานเพลงที่สี่ <laughs> จังหวะเฮ็ดอยู่นี่นะอ่าจวดซะก่อน นี่สรทคอยซะก่อนอีมือเนี่ยมันบ่เข้ากัน เบิ่งครับอันดับแรกก็ขออนุญาตพุ่งซะก่อนนะครับพุ่งปลากระพงเนี่ยมันเลิศขนาดนี้ นี่ทั้งพุ่งทั้งใส่ผมจะบ่เอาหยังออกหมดเลยนะครับนี่บ่เอาหยังออกเลย เอาแต่เกล็ดออกนะครับ ไปครับผมลองทำตามเบิ่งเด้ออ่าจวด